รู้ไหม ผิวเราต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ทั้งแสงแดดมลพิษ ฝุ่นควัน นอนน้อย ใต้ตาคล้ำ เลเซอร์สารพัด สิ่งสกปรกบนหมอน แถมสิวยังรุมเร้าอีก ทำไงดี สวัสดีค่ะ หญิงแย้เองนะคะ เห็นตัวอย่างมาแล้วสินะว่าวันๆหนึ่งเนี่ย ผิวของเราเจออะไรกันบ้าง ทีนี้แย้ก็เลยมีตัวช่วยที่ดีงามพระราม 8 มากๆ นั่นก็คือ smooto อโลอีสเนลไบรท์เจลเป็น Soothing and Moisturizer Aloe Vera 99.5% คนที่มีปัญหาเรื่องรอยสิว รอยแดงรอยดำช่วยทำให้ผิวตรงนั้นน่ะ มันหายไวยิ่งขึ้น คือต้องบอกเลยว่า smooto มันมีความเข้มข้นของว่านหางจระเข้ตั้ง 99.5%คือเยอะมากเยอะที่สุดเลยอะแนะนำเลยว่าให้ใช้นางนะคะ โอ้ย มันนุ่ม มันฉ่ำ แล้วมันก็เด้ง